ยกไหนเนี่ยบอล
ยก 4เผื่อมันน็อก ไม่รู้ มันเป็นทรงนี้เฉย ถ้าน้ำเงินแพ้น็อกมานี่ฮาเลยนะ แบบนี้ก็มีครับโอเคประมาณนี้
น่องครับ
เกี่ยวอยู่วะ
ไม่มันขึ้นตรงนี้
อ๋อโอเค
เฮ้ยมาลาเป็นยังไงครับเป็นอะไรนะครับ
ตะคิวครับ
ตะคิวขึ้นปลายเท้า
ขึ้นตรงน่องครับ
ออกขึ้นตรงน่อง
ตรงน่องตรงนี้นะฮะ ยก3นะฮะนี่ฮะจังหวะที่โดนเตะนี่ฮะแล้วก็น้อง ล้มลงไปโอ้โหตอนนั้น แทบจะ ฝืนชกเลยใช่ไหม
ครับ เป็นตั้งแต่ยกแรกครับ
อ๋อยกตั้งแต่
น่องครับ เกี่ยวอยู่วะ
ไม่มันขึ้นตรงนี้
อ๋อโอเค
เฮ้ยมาลาเป็นยังไงครับเป็นอะไรนะครับ
ตะคิวครับ
ตะคิวขึ้นปลายเท้า
ขึ้นตรงน่องครับ
ออกขึ้นตรงน่อง
ตรงน่องตรงนี้นะฮะ ยก3นะฮะนี่ฮะจังหวะที่โดนเตะนี่ฮะแล้วก็น้อง ล้มลงไปโอ้โหตอนนั้น แทบจะ ฝืนชกเลยใช่ไหม
ครับ เป็นตั้งแต่ยกแรกครับ
อ๋อยกตั้งแต่ยกแรกเลย ตอนนั้นมันรู้สึกไงตอนนั้นที่จังหวะที่ตะคริวขึ้น
ตะคริว มันบีบ
อ๋อ ยก3มันก็ขึ้นมาเลยใช่ไหม ได้บอกพี่เลี้ยงไหม
ครับ
ได้บอกพี่เลี้ยงไหม บอกอยู่ใช่ไหม ในจังหวะที่เราล้มไปตอนนั้นแล้วทีนี้มันมีเสียงโห่จากแฟนมวยเข้ามา ตอนนั้นเรารู้อยู่ใช่ไหม
ไม่ได้ยินครับ
ได้ยินไหม
ไม่ได้ยิน
อ๋อเป็นไงตอนนั้น
ตอนนั้นตอนไหนครับตอนที่
พะวงขาอย่างเดียวเลยพะวงขาอย่างเดียวเลยใช่ไหม
พยายามพยายาม พยายามที่จะฝืนขึ้นมา
อ๋อตอน พยายามฝืนให้ครบให้หมดยกครับ
อืม อ๋อมันเกิดจาก เรื่องอะไร
ไม่ฝืนครับ
อืมอ่าอ่า
ไม่ฟื้น ก็อย่างว่านะเมื่อเช้า
ครับผม
โอเคฝาก FC แฟนคลับหน่อย
ก็ขอโทษ ทุกคนที่คอยเชียร์ผมนะครับ ไฟหน้าผมจะทำให้ดีกว่านี้ครับ
อ๋อแล้วมันเป็นไงน้องชายเรื่องน้ำหนัก
ครับ
เท่าไหร่ดี
ไฟหน้าน่าจะขยับครับ
อื
ขยับขึ้นไปอีก
ม
สักนิดสักปอนด์สองปอนด์เนาะ
อ๋อ
ครับผม
โอเคครับ
เอาล่ะครับผมอ่ะเป็นกำลังใจให้น้องต่อนะครับผม
อุ้ย ตอนแรกเราไปถามคนแพ้มาแล้ว พี่ว่าคนก็อยากจะถามน้ำเงินอยู่เหมือนกัน จริงๆเรากะเน้นใช่ไหมเราก็เลยไม่ได้เร่งหรือยังไง
ใช่ครับ
เพราะคิดว่ากินอยู่อยู่แล้ว
ใช่ก็ได้นับแล้วก็คุมมาเพราะว่าเขาดักศอกอยู่
อ๋อดักศอกด้วยก็เลยพะวงกันนะ
แต่ก็ยังลนๆอยู่ครับ
เอาใช้คำว่าลนด้วยเนาะเพราะว่าหลายคนก็บอกเฮ้ยทำไมไม่เอาลงไปเลยวะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เตะขาวะไม่การเตะขา
นี่แหละก็เลยต้องมาถามกัน
ครับ
จริงๆน้องก็บอกว่าพะวงศอกแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นใช้คำว่าตื่นเต้นได้ไหม อ๋อก็เลยต่อยแบบค่อยๆต่อยเนาะ
ช่วงนี้กำลังฮิตนะตะคริวกินนะ
เป็นไงบ้างตอนแรกไล่คงไล่แขนลองดูเป็นไงบ้าง
ก็ โอเคครับเขาก็แข็งอยู่ครับ
แข็งอยู่แต่คิดว่าได้เปรียบไหม
แต่ว่า ได้เปรียบครับก็รู้ว่าจุดอ่อนเขาโดนหนักๆแล้วเขา จะมีอาการผมก็เลยเน้นเอา
รู้ว่า อ๋อ
แต่ว่าแย่อยู่ครับเขาออกซ้ายก็ดีครับหนัก
คือถ้าเรื่องฝีมือเราก็ไม่ได้มั่นใจว่าจะกินเขาอะไรมากเท่าไหร่แต่ว่าล่วงลูกแข็งแรงเราว่าเรามาก่อน
ใช่
ก็เลยเน้นลูกหนักเนาะ
ครับ
โอเคเอาฝาก FC แฟนคลับหน่อยครับ
ขอบคุณทุกกำลังใจครับที่ช่วยเชียร์ครับขอบคุณครับ
แจ้งเกิดแล้วนะมีอัดฉีดไหมวันนี้
มีครับ
ได้เท่าไหร่อ่ะ
มี
ที่มาน้อยอุดร10,000 บาทแล้วก็
ได้พี่ล่าล็อกสองแล้วก็ไม่รู้ว่าเสียเม
โอ้ได้เยอะเลยนะ
ครับ
แต่อย่างน้อยๆก็น่าจะมีเกือบ 30,000เลยนะ
50,000 ครับประมาณ 40,000-50,000
ประมาณ 4-5 หมื่นรวมค่าตัวก็โอ้โหเยอะเลย
อืม เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
ไปแบ่งพี่เลี้ยงทีมงานนะ
อ่า
โอเคขอบคุณมากครับ
ยินดีด้วยน้องชายนะ
ครับ
ครับ
ครับสวัสดี